คัญทีแรกก็คือในช่วงของตอนตอนตอนแรกต้องปรับสภาพดินให้ดีก่อน
ใช่ก็คือทีแรกครั้งแรกเลยที่ปลูกมาอยู่แปลงอ่ะยังไม่ได้ใช้ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไง
อืม
เราก็ไม่รู้ไง
ครับ
แต่ก็มาใช้ตามที่หลังมันก็ได้ผล
มันก็ได้ผล
ก็พอปลูกอยู่แปลงแล้วก็ปูพรมเลยตั้งแต่ตั้งแต่เตรียมที่เตรียมที่เลยไง
ครับผมนะครับ นะฮะแล้วแล้วแล้วอย่างอย่างพี่บอกว่า พี เอช สิบเอ็ด Plus เป็นพระเอกเลยสำหรับการที่มันต้องปรับสภาพดินก่อนซึ่ง
ใช่คือ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
คือทุกพื้นที่ถ้าเกิด ความเป็นกรดเป็นด่างของดินเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เป็นกลางอ่ะ การปลูกพืชมันจะไม่ค่อยได้ผล
ครับ
ถึงจะมีปุ๋ยมีอะไรแล้วแต่มันก็ไม่ได้ผลไง
คำว่ามันต้องอ่าใส่ พี เอช สิบเอ็ด Plus
ค่าพี เอช นะให้มันเป็นกลางดีที่สุด
มันจะต้องเท่าไหร่
ก็ มันอยู่ที่ หกจุดห้า ถึงเจ็ดเนี่ยเขาพอได้ได้
หกจุดห้า ถึง เจ็ด มันจะอยู่ในค่าที่เหมาะสมอ่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยอย่างของพี่เนี่ยใส่ไปเท่าไหร่ ตอนนั้นค่า พี เอช เท่าไหร่แล้วพี่ใส่
ก็ช่วงแรกที่มานั้นมันหกจุดห้า
ตอนนั้นว่า หกจุดห้า แล้ว
อ่า
อ๋อก็คือเพิ่งใส่